อ๋อก็สิบ่ได้ ตักปูเอาไปทางนี้ <laughs> ปูเราก็นักเรียมอยู่ดิเอาทามเล่าแหละความฝันตัวปู
ถาม ถามอิหยังแน่ละบาดเนี่ย
โค้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
ฝันแล้วไปจ้า
โค้งสุดท้ายแล้ว
มาเอาโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้ก็วันที่15แล้วครับ
อืม
ใช่ล่ะพ่อสอ
มันก็มา
แม่นจ้า
เออจับอะไรได้ตะเก่าได้ตะเก่า
ครับ
มากับเฮห้าสองคนเมื่อนั้น
เออ
เมื่อปูอุ้มมัน
อืม
แมวเป่าใหญ่น่ะ ทายไล่ว่าสิทายเพิ่นเพิ่นบ่ให้ทาย
อืม
ไล่เพิ่น
ลายแมวบ่
ไล่แมว แมวออกไล่
อืม
ฝันแล้วไปจ้าปู
ฝันอยู่ฝัน
ฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดีแน่ฝันบ่ดีแน่เนาะ ธรรมดาของฝันนะ
เด้
อืม ไม่ครับ
สิมาเอาฝันโค้งสุดท้ายกับสิมาเอาแมวโค้งสุดท้าย พวกน่ะนอนอยู่พี่น้องใต้เตียงเต็มอยู่
กำลัง เอากำลังให้มันนอน
โอ้ล่างแต่ละล่างนี่ล่างแต่ละตัว
เออ
อืม
ส่วนบักอ้ายใหญ่มันหวงพอมาหาเงียวใช้ไว้ได้เอาไปซูม แล้วก็ล่างไว้เอามาให้เขา
อืม
โอ้ยพวกเจ้าเป็นพากันย่างกายเฮ็ดเมื่อวานเนี่ย
อยู่ไสล่ะ
เฮ็ดอยู่ไสล่ะอาจารย์
เฮ็ดปวกไว้นำทางลงไปเนี่ยคอยอยากหัวอยู่เอา คิดว่านี่แม่นวลคือย่างกายเฮ็ดเนาะมื้อนี้วะ
ปาดโถ่
โอ้ยข่อยไปเก็บมาให้ไม่ออกแกง
ได้หลายบ่ปู
นี่ก็ประมาณแกงนึงนะมั้ง
ปาด
มาเสียดายแต่นอกบาด
โอ้ได้แจงหนึ่งบ่หน่อยเด้อ
เจ้าย่าง เจ้าย่างกายเว้ยว่าน
อยู่ห้องใดล่ะ
อยู่หมองหันละกอไม้กอนั่น
บ่ปูมันบ่ได้หาตาบ่ได้หา
ว่า
จ้า
สิจับบ่มื้อนี้สิจับบ่เนี่ย
เอามาจับดูบาดนี่
หืม
อาจารย์
จับปูจับ
มาจับเลยคือตีวงจอ
อันนี้ก็สิถอยวงออก
จังได ก็ว่าแม่นปูสิสอน
แม่นค่ะ
ออกโค้ง
ความฝันสู่ฟังแม่จ้ะ
เอาสอนความฝันกับจังสอน
บ่
เอาความฝันก่อน
เอาแมวก่อนเอา
เอาแมวก่อน
ก็ได้
แมวก่อน
นะ
เอาแมวก่อนบ่อาจารย์หรือเอาความฝันก่อน
ไปบ้านนี้เอาแมวก่อนว่าซั่นพี่น้อง
อืม
แล้วแต่อาจารย์นี่เอาความฝันก่อนหรือจะเอา
ความฝันก่อน
ความฝันก่อนก็ได้ค่ะ
ถามความฝันกันก่อนก็ได้
เออเอาแล้วแต่อาจารย์สะดวกเนาะ
เพราะว่ามันได้ตั้งกล้องนี่ละคันเอาแมวเฮาก็สิได้ยับอีก
<laughs> เอาตอนเอา เตรียมสมุดปากกาไว้เด้อครับพี่น้อง
ฟังความฝันโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ก่อนเนาะค่ะแล้วก็น้องแมวนะคะ
เจ้ากินบ่นี่
จ่อเข้ามาแล้วเนาะ
บ่กินบ่ได้ มันสิเว้าบ่ออก
โอ้พี่น้องเพิ่นคือเป็นตะม่วนให้อยู่เทิงศาลาแหม
หลายตัว
มันสิได้โศก
อืม
มันสิได้โศกมันสิถือเลขกัน
เฮ็ดปวกออก เพิ่นก็เลยม่วน
เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งซั่น
อืม
ป้าไปหาเก็บเห็ดเลยตัวไปกิน
โอ้ยไปหาเก็บไปลิ้นมาพอดอกย่างไปเล่นมันพอรถ
แม่นเจ้าว่า
มันว่ามันเหมือนละปานนี่
เอาว่าจังได๋ก็ว่า
ก็จะมาตามความฝันโค้งสุดท้ายพระอาจารย์ค่ะ
เออ
ตามความฝันของคนไทยเนาะ
ครับอาจารย์นิมิตว่าจังไหนแน่นอไก่มือรับทรัพย์
เอาและบ่นี่
เอาละเด้
เราแล้วครับ
ฮะ
เอาแล้วเอาแต่โดนแล้ว
เอาไผสิฮู้เนาะ
<laughs> เอาแต่โดนเอาดิอาจารย์
โอ้ความฝันของคนไทยที่แรกๆกันฝันได้4ตัวเดียวบ่ ฝั
เอาปากกาข่อยมันคือบ่มีอันออกแท้
นว่าเห็นเลข 4 ติดอยู่ป้ายรถเนาะ ฝันว่าเห็นเลข4ติดอยู่ป้ายรถบัดนี้ ติดอยู่ป้ายรถทะเบียนรถตำรวจแดงคืออยู่เลข4ตัวเดียว บัดนี้มา นั่นมาฝันว่าเขาเจ้ามาจากหัน เห็นมีหญิงสองคนนึงเขาเจ้าโสกัน ว่า อยากพาเมียซื้อเลขเอาซื้อเลขในเลข6ก็ออกว่าซั่นว่า ป่านนี้เลข6ก็ออกสิไปซื้อเลขจังใดว่าซั่นเถียงกันบ่กูพาเมียซื้อเลขพากูเมียซื้อเลขก่อนมันสิเต็มว่าซั่น บัดนี้ผู้นึงได้ถามว่ามึงสิไปซื้อตัวไหนก็สิฟ้าวเมื่อแท้ว่าซั่นกูสิไปซื้อ336ว่าซั่น
36
ก็เลยเอา4ไว้ทางหน้าเป็น436
โอ้อาจารย์จับให้แล้วเป็น 436
แม่นแม่น บัดนี้ ตัวที่สองมา พวกกันโยมพอมาท่านโยมแม่จุนอยู่นี่เนาะแต่มันบ่ได้เบิดเนาะ มาท่านอยู่นี่เนาะ
อาที่ท่านอยู่แต่ว่าจำหน้าเพิ่นบ่ได้อาจารย์
แม่น้องไปเห็นเจ้าของโม
บ่ อันที่ว่า ฝันว่าไปเล่นป่า
เอามาเอามา
ไปเล่นป่าบาดนี้ไปเล่นป่าเลยไป
บ่มีซื้อ
กูบ่เห็นนี่แล้วบ่แม่นเอา
เห็นเพิ่น ไปมีเฮียนสามหลังเลยว่ามีเฮียนสามหลังเลยขึ้นไปนอน
อันบ่มีซื้อเอามา
เล่นมีหญิงสองคนเนี่ยสามคนยางมาเขาเจ้าก็ว่าอย่างนี้นอนหลับไปมันได้พี่คิงมามันโยมแม่นั่งเคี้ยวหมากตาแดงครึ่งๆอยู่ว่ามันเบิดแล้ว เอาแม่เจ้าขึ้นมาอยู่นี่ เฮียนแม่อยู่นี่ตัวว่าซั่นแม่บ่ได้ไปไสดิว่าซั่น เฮียนแม่มาอยู่นี่ตะโดดแล้วตะอันยาคู่ว่าซั่นเอานี่อันสันขนมให้แม่เนี่ย เอาขนมมาให้สันให้สันมึงสองคำสามคำมันไปคือยำกระดาษแก้วน่ะกวักกวัก <laughs> แนวมีคนตายเนาะบานก็เลยคุยกันกับเพิ่น
อ๋อ เป็นจังซั่นตัวนี้เนาะ
คุยเรื่องสุขทุกข์ดิบนี่ละ คุยกันกับเพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยก็เลยเลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงสร้างเพียงใดเนาะโยมแม่จะได้สร้างวัดสร้างว่า อัน คันจะเฮ็ดจากสร้างอีหลีก็ไปซื้อเอาโลด35เพิ่นว่าจังซี่แหม เพิ่นบอกให้ไปซื้อเอาโลด35เพิ่นว่าจังซี่แหม
ไปซื้อเอารถ35ป้าตัวเดียวเห็นชันตัวนี้อาจารย์
ขอปู
เออ
ขอกระดาษปูมาหลอกสะก่อนเนี่ยจ้ะ
น้อยๆชันๆตัวเดียวต้น
ปูเขียนไว้ไป ความฝันจ้ะ
โอ้นั่นล่ะ
เอาแผ่นนึงบ่
บ่
บ่ค่ะเสีย
บ่เอายกมาเลย
เอาสมุด
สมุดมาหลอกครับ
อาจารย์
มาหลอก
เอา
ความฝันปู ให้ปูเขียนไว้
อันแมวบ่ต้องเขียนเอา
นี่บ่เอาแต่
เออ
แมวจับเอาไหม
ฝันเนาะนี่บ่ฝันปู
นั่นล่ะวงกลมแม่หันนั่นล่ะ35แล้วเลย
นี่เด้
ฝันได้ตัวเดียวนี่บ่
463
นี่นี่
ซุมนี้แม่นหมดบ่
เออ
นี่อันนี้นี่ฟันนี่ฟันโป
นี่ก็แม่น36 ก็แม่น35ก็แม่น
เออ เออ
นี่ฟัน อันนี้เป็นเลขคือเลขแม่
อ๋อเป็นไง
นี่ตอนนั้นนี่อันเลขแมวอีหยัง
ฝัน ฝันว่างใดก็ที่ 36อาจารย์
ของคนคือ63 มึงคือ
นะ
36
36
ฝันว่าผู้หญิงเขาเจ้ามาจากหัน
อันนี้ 6336
มาจากหันแล้วเขาเจ้าโสกัน
ว่าอันนั้น 436
เขาเจ้าโสกันว่ากูอยากเมียซื้อเลขพากูมาเร็วๆเร็วๆ
ว่าเราว่า36ก็ได้เอา 4 ใส่มันเลยเป็น 436
เพื่อเจ้าย่านมันเต็มก่อน
อ่า
ว่าที่เมียซื้อเลขผู้หนึงเลยถามว่ามึงสิไปซื้อตัวใด
อันนี้ แม่กูก็เลยได้36 นำ
ที่กูสิไปซื้อ36ก็ว่าจังซี่แหม
มันแห่งเป็นจังซั่นเด้
อืมกูสิไปซื้อ 36ติ
เออ
บาดนี้อาจารย์เลยจับ4มาใส่บ่ครับ
จับ 4มาใส่ก็เลยเป็น436 435นั่นตัว
อันนี้มันบาเราก็ว่า436
ครับ
4
436บาดนี้ 435เป็นจังไดก่อครับอาจารย์
435
435นี่ฝันเห็นไม่ออกข้ามวัดผู้เก่ามันบ่ตายไปแล้ว
เอา 435
ฝันว่าไปเล่นน้ำเพิ่นฝันว่ามันบ่แม่นไปเล่นดอกย่างดุงย่างป่าไปนั่นน่ะ
เขียน 435 เพิ่มตัวเนี่ยมาแม่อ้วน
ก็เลยไปเห็นเฮียนสามหลังไปเห็นหมู่บ้านน้อยสามหลังก็เลย
มันน่ะมีอีกแมว
ไป
แมวมันหลายเทียแล้วว่าบ่ต้องเอา
ขึ้นไปนอนเล่นอยู่เรื่องหัน บ่จักว่าเฮียนเพิ่นดิ บ่จักว่าเฮียนเพิ่นขึ้นไปนอนเล่นอยู่เรื่องหันเพิ่นก็เลยถาม ไปนอนหลับเสียบไปเลยพี่คิงมามันเห็นเพิ่นนั่งเคี้ยวหมากแก้มแดงตรงๆหน้าแดงครึ่งๆเคี้ยวหมากตัวตัวอยู่
แม่นอันนี้พระอาจารย์ว่า
เอาแม่ซั่นเจ้าคือมาอยู่นี่เอาเฮียนแม่อยู่นี่แม่มาอยู่นี่แตะโดนละตัวว่าซั่น
4
เฮียนก็หลังบ่เก่าบ่ใหม่ดอกเฮียนก็หลังกลางๆก็เลยบาดนี้เพิ่นก็เลยเอาขนมให้กิน กินก็คือกระดาษแก้วนี่ล่ะยำกวกกวกกวก
ขนมเพิ่นน่ะ
แม่น กินก็คือกระดาษแก้วละยำกวกกวกอยู่ เพิ่นบาดเพิ่นเลยเว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างวัดแม่ก็เคยอยู่วัดอยู่ว่าเป็นแม่ออกคำวัดก็ ให้ไปพอได้เฮ็ดได้สร้างวัดแหน่บอกแนวทางแหน่เลยบอกว่าเพิ่นก็ว่าคันอยากได้ให้ไปซื้อเอาโลด35เพิ่นว่าจังซี่
ตัวเดียว
โตเดียว โตเดียวโดดโดด
ซุ่มที่โสกันว่าสิไปซื้อเลขหันบอกสิไปซื้อ36มันบ่อาจารย์
36
บาดนี้ที่แม่ออกค่ำเก่าที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะผู้นี้เนาะเพิ่นตายไปแล้ว
แม่น
อาจารย์ไปโสไปแอนไปคุยกับเพิ่นมันบ่ไปสนทนากับเพิ่น
แม่น
เกี่ยวกับว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างวัดสร้างว่ามันบ่ครับ
แม่นก็ถามสุขทุกข์ดิบกันนี่ล่ะโดนๆจังพ้อกัน เพิ่นได้ถามเรื่องสิเฮ็ดสิสร้างวัดจังได๋สิมีปัจจุปัจจัยเฮ็ดสร้างนำแม่ เพิ่นละว่าคันจะเฮ็ดอยากสร้างก็ไปซื้อเอาโลด35ตัวเดียวเพิ่นว่าจังซี่
ตัวเน้นเลยบ่ครับ
ตัวเน้น
ตัวเน้นตัวเนาะ35ตัวเดียว
อาจารย์
35
แม่
ตัวเน้น 35พี่น้อง
35ตัว 35ตัวเดียว
ปาดคือคักแต่เฮ็ดนี่
บาดนี้มื้อคืนเนาะฝันเห็นนั่น
นั่น
มื้อคืนวันศีลนั่นฝันว่าไฟไหม้อ้ายขาดครึ่งหนึ่ง
ไม่อายอีกแล้ว
ไหม้อ้ายที่ไปก้นอยู่ในหูบึ้งมันออกอายุเพิ่นล่ะ
โอ้
เอาฝันเกี่ยวอ้ายดีเนาะ
เออ
สิบ่มา 04 บ่
ก็ว่าให้เพิ่นมาอาบน้ำมนต์นั่นล่ะให้เพิ่นมาอาบน้ำมนต์แล้วล่ะบอกเลยยามมื้อเช้ามาก็เลย โทรไปบอกเพิ่นนั่นมาอาบน้ำมนต์เด้อฝันบ่ดีฝันเกี่ยวเมื่อคืนนั่นน่ะฝันว่าไฟไหม้เจ้าขาดเครื่องไว้ซั่นน่ะ
เราเกิดพ.ศ. เท่าใดก็บ่
ก็เกิดพ.ศ.
เฮ้อ
2504งวดนึงหันมันออกอายุเพิ่นดิ
2504
งวดก่อนเอาในหูบึ้งกันน่ะ
จ้ะ
ออก61
แม่น
พ.ศ.เกิดเพิ่นก็2504เอ้า
2504
ห่วย
ก็ออกโตโตดเนาะค่ะ405เนาะ
เอา
405ก็ออกมาแล้วเด้หั่น
แม่นแม่นแต่ว่างวดนี้เป็นตาได้ดิได้อีดอกผมว่า
แม่น
ฝันว่าเพิ่นนั่นฝันว่ามีผู้เฒ่า 3-4 คนเขาเจ้าอุ้มเงินน่ะนอนล่าเป็นมัดเป็นมัดอยู่มาถวายแหมงวดก่อนนี่ไปขอเพิ่นบ่ให้เนาะบอกแล้วว่าเพิ่นบ่ให้ไปขอได้แท้เพิ่นยังบ่ให้อยู่เงิน
งวดนี้เพิ่นเอามาให้เลยติอาจารย์
งวดนี้เพิ่นเอามาให้ฮอดกุดแหม
โอ้ยเว้าเรื่องขนลุกย่าน
<laughs> เพราะว่าสิได้อยู่ดิเพราะว่านี่
ออกได้ อาจารย์ออก
เพิ่นหอบมามีแต่ใบละ100
ได้ความฝันแล้ว
ดอลลาร์เนาะเป็นมัดเป็นมัดอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นหอบมาให้ฮอดกุดแหมมื้องวดนี้
งวดเนี่ยงวดก่อนนี่ขอจังได้ก็บ่ให้ติอาจารย์
งวดก่อนไปขอว่าให้เลยนั่งเฝ้ากองเงินกองทองนั่นน่ะ
แสดงว่าเพิ่นสิให้งวดนี้
ที่ให้แต่ว่า อยากให้อันนี้ที่เอาก็ได้เนาะอายุอ้ายเนาะมาทามันเข้ากับความตัวดังของเพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อเช้าผมจุดธูปแม่จุดธูปไม่ออกเพิ่นก็ใส่ในบาตรไว้พุ่นนี่
โอ้จุดธูปอ่ะ
จุดธูปไม่ออกเบิ่งว่ามันวันนั้น มันวันอายุเกิดมันได้704นะ
เอ้า
อี
เอาใส่ในบาตรไว้
อีใส่ในบาตรไว้อยู่นี่
จุดธูปได้ 704
ตัวเดียวกับปู่ผาแดงเขียน
บ่
ปู
ค่ะ
แม่น
เอ้า
ปู่ผาแดงก็เขียนให้ 704
ปูจับมัดถือไว้มองกัน
เอ้า มันคือบ่ทันได้ว่าหาข่อยจักเที่ยมันคือสิได้ตัวเดียวกันจังซั่น
ปู จับมาถือใส่กล้องให้แน่ปู
ข่อยจุดธูปให้พวกเจ้าเบิ่งก้อนหนึงเด้อนี่มันสิเป็นจังไดซั่นดอก มันสิเข้ากับอายุอ้ายเกิดบ่ เข้าพอดีนะโตเดียวกันเลย
704
อ้ายเกิด 2504อันนี้704แต่ว่า
704
เว้าสู่ฟังเนาะ
ตรงกันคักเนาะค่ะ
คันมักก็เอาบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะโยมแม่เนาะ
โอ้ยมันงามมันเป็นตาเอาอยู่เด้ค่ะปู
เอาแล้วปูผมซื้อแล้วเอา
ฮะ
เขียนไว้พร้อมแล้ว
แล้วปู
มันเข้ากับปู่ผาแดงบ่
อาจารย์
จ้า
ปูผาแดงก็เขียนให้
ก็
704 ตัว
เอา
ซื้อแล้วเนาะเลขตัวนี้ก็เอารถแล้ว
นี้เลยเนี่ยค่ะ แม่น
บ่
จ้าซื้อ 04นี่ดิปู
ครับ ป้ากันซื้อหลายแล้วที่ 04 ตั้งนี่เด็กครับปูมันเขียนให้
04
เอา
เป๊ะเลยเห็นว่าค่ะ
ปีเด้
แล้วมาไม่เห็นธูปน้ำปูเอาใส่ในบาตรไว้พร้อมพี่ปู
อันนี้ ใส่ในบาตรไว้ให้เพิ่นโอ้ยมัน
พี่น้อง FC เขียนไว้เด้อครับ 704 ครับ
ตรงกันเลย
ก็เข้ากันนะโพดเนาะ
นี่แหละมันเยี่ยมจังซี่ล่ะมันก็ได้กระเป๋า
ไปตรงกับเลขปูผา
ฝัน
มันบ่ออกว่า
แดงพอดีเลยครับ
แม่นบ่
ออกบ่
ครับ
ฝันขึ้นวันศีล ฝันขึ้นวันศีลว่าไฟไหม้อ้ายขาดครึ่งหนึง
บ่ใหม่ๆซื้อ
งวดก่อนฝันว่ากวนเอาเหล้าในหูบึ้งมันออกอายุเกิดเหล้า มันออกกันอายุเหล้า61ปี
61 ปี
ครับคนก็ถือหลายดิผมก็ถืออยู่61
วันนี้มางวดต่อมานี่ก็ฝันเจียวอีก
ฝันว่าไฟไหม้เหล้าขาดเครื่อง
ครับพศเกิดกับ
2504
2504
มื้อเช้าผมพอธูปอยู่หน้าคว้างผมเลยเอามาจุดให้ไม่ออกเบิ่งมันง่วงนอนอยู่
เอาล่อเอาอ้อยเอา
นี่เด้อค่ะ เป็นตัวเลขความฝันนะคะของอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะ463 435 36 35ตัวเน้นตัวนั้นก็คือ35นะคะ วิ่ง4กับ3นะคะ เลขธูปก็คือ704นะคะ
พี่น้องจับตาดูดีๆจับตาดูดีๆนะครับจับตาดูดีๆเด้อ
ตามนี้เลยนะคะมากระจัดคัดกระพานเด้อค่ะ
โค้งสุดท้ายน้องแมวนะครับนั่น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 
อ้าวกอดข้อ